สวัสดียามเช้าเพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านวันนี้ลุงบิน จะมาแนะนำการปลูกกล้วย ปลูกกล้วยหน้าแล้งทำยังไงให้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้น ตอนนี้ก็โมงเย็นโมงเช้า ครับ ก็กำลังจะทำรั้ว อนาคตข้างหน้าก็จะทำ รั้วเลี้ยงแพะ ปลูกผักปลูกพืชปลูก ผักสวนครัวแล้วก็ด้าน ข้างโน้นก็จะเป็น ปลูกหญ้าเนเปียจักรพรรดิแล้วก็หญ้าหวานบริเวณนี้ก็ เป็นเตาเผาถ่าน ถังสองร้อยลิตร คู่นะครับมีสองถังคู่ก็ ไม่ได้ซื้อถ่านแล้วครับนี่เป็น ข้อไก่ของลุงบินที่ย้ายมาจาก ด้าน ข้างสวนขยับขยายมาเป็นใหญ่โต ก็ ใช้ทุนไปประมาณ ห้าพัน บาท ครับ กล้วย ที่จะแนะนำให้ปลูกช่วงหน้าแล้ง มีความทนทานทนแล้วก็ แตกหน่อได้ไว อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า จำนวนหนึ่งร้อยต้นในพื้นที่หนึ่งไร่แต่ไม่ถึงเต็มไม่เต็มถึงหนึ่งไร่นะครับ ก็จะ อยู่ที่ครึ่งไร่ ก็จะเหลือบริเวณใช้สอย อนาคตข้างหน้าตัวนี้ก็จะเป็นคอกแพะ หน้าสวน ขั้นตอนแรกก็ขุดหลุม ความกว้างสามสิบเซนลึกสามสิบเซนนะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักที่เราทำไว้หรือจะเป็นปุ๋ยคอก ที่จืดแล้ว ใบไม้เศษฟางอะไรลงไปนะครับ เพื่อจะเป็นการกักตุนอาหารให้เขา ในหน้าแล้งนี้ เพราะหลังจากที่เราปลูกแล้วอาหารเขาอยู่ก้นหลุม แต่ อย่าให้รากไปโดนอาหารนี้ก่อนเพราะว่าเราจะต้องใช้ดินข้างบน หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็ใช้ น้ำรดไปให้ชุ่มครับ จนกว่าน้ำใต้ก้นหลุมหรือดินใต้ก้นหลุมเป็นเลน ให้แฉะให้มากที่สุด เพื่อที่จะแฉะได้ แล้วก็ คลุกเคล้าดิน ให้เป็นเลนเลยครับ ก้นหลุมจะต้องให้ มีน้ำ ให้ดินเป็นเลน เนี่ยครับ คลุกเคล้าจนดินเป็นเลนเป็นกับปุ๋ยคอกและ ซาก พืชใบไม้แห้งฟางแห้ง อะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆเราก็เอาเพื่อเป็นกักตุน หลังจากที่ย่อยสลาย แล้วก็เขาจะเป็นฮิวมัสฮิวมัสเท่านั้นที่เพื่อจะกินได้ ย่อยสลายเต็มที่เพราะนั้น เราต้องกักตุนช่วงในหน้าแล้งวันนี้ก็ ยี่สิบห้ามีนา ซึ่ง บริเวณที่ปลูกก่อนนี้ ลุงบินได้ปลูกในวันที่หนึ่งมีนาคม ก็ยี่สิบห้าวัน รู้สึกว่าติดหมดทุกต้นครับ ที่ย้ายมาจากสวนหน้าบ้านติดหมดทุกต้นเลย ทีนี้ก็คงจะรออีกประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนก็คงจะได้ทาน ผลของเขา จากนั้นเราก็เอาดิน เกลี่ยลงไปอีก ไม่ต้องให้เหลือพื้นที่ลึกมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาหน่อ เนี่ยครับ เอาหน่อกล้วย ซึ่งถ้าสมบูรณ์ขนาดนี้ก็เป็นว่ารอดแน่เราต้องเลือกหน่อกล้วย ที่มันสมบูรณ์ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากมาวางไว้ จากนั้นเราก็ทำการกลบเลยครับ เพราะ เราไม่ต้องการให้ลึกมากเพราะว่าถ้า ลึกมากเขาจะแทงหน่อได้ยาก ช่วงนี้เราทำสวนใหม่ เราก็ ต้องการหน่อเพื่อที่จะขยาย ในในบริเวณสวนสิบไร่ของเรา เพราะนั้นแล้ว เราไม่ต้องทำให้ลึกมากครับ นี่ครับ เกลี่ยเอาดินพูนขึ้นมาเพราะว่า พอหน้าฝนแล้วน้ำมันจะขังก็ให้มันขังรอบข้างไม่ให้มันขังที่โคน ราก ที่โคนเพราะว่าถ้าน้ำขังมาก กล้วยชอบน้ำอยู่แต่ว่า เขาจะไม่ชอบน้ำขัง ถ้า น้ำขังมากเขาจะตาย ทันที ส่วนวิธีการเลือก กล้วย เราก็ต้องเลือกเลือกกล้วยที่สมบูรณ์แล้วก็ รากไม่มีร่วง ชัยรากเพราะว่า มันจะเป็นสาเหตุของการ ที่กล้วยจะตายพาย หนอนด้วงกล้วยไอ้ด้วงตัวดำๆนะครับ หลังจากปลูกให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำน้ำมาลดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้ หน่อกล้วยเรา แค่นี้ครับ ง่ายๆสไตล์ลุงบิน ปลูกง่ายรอดทุกต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ นี่ก็เป็นผักหวานป่าย้ายมาจากสวนหน้าหน้าสวน นะครับรอดทุกต้นครับเทคนิคเดียวกันครับ ทำก้นหลุมให้ชุ่ม ให้เป็นเลนเลย แล้วก็ใส่ อินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักอะไรก็ได้ที่เรา หมักเกินหนึ่งเดือนไปแล้วที่มันเย็นแล้วถ้ามันร้อนมันทำให้รากเน่าตาย อันนี้ย้ายมา พร้อมกับลงกล้วยครับ ออกดอกละสวยงามดี ครับ อันนี้ หน่อเล็ก นี่ก็เป็นมะตูมบาเลน ยอดกินกับลาบกินกับน้ำพริกได้ทั้งนั้น อร่อย ครับมันเป็นยา เกี่ยวกับ การ ล้างอนุมูลอิสระในร่างกายหรือเป็นไขมัน ส่วนเสียที่ทำให้ร่างกายเราเป็นหลอดเลือดอุดตัน นะครับ มะนาวก็ ที่ย้ายมาช่วงต้นเดือนก็ รู้สึกว่าจะตายไปต้นหนึ่งมีสิบกว่าต้น เพราะว่ารากเขาคงจะช้ำมากนอกนั้นก็รอดหมดนะครับ มะเขือก็ย้ายมา ครับ เช้าๆอากาศสดใส เพราะฉะนั้นแล้วบินก็ อยากจะให้เพื่อนๆเกษตรกรทุกท่าน นำไปปรับใช้ซึ่ง มันลุงบินคิดว่ามันคงจะเป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆเกษตรกรไม่มากก็น้อย สิ่งที่ลุงบินทำลงไปเพื่อหวังว่าให้เกษตรกรไทย ลืมตาอ้าปากให้เป็นหนี้เป็นสิน หมดหนี้หมดสินกัน ยังไงแล้วถ้าชอบก็ กดกระดิ่ง Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงบินด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น ผักอีกชนิดหนึ่ง ครับ หลายอย่างที่ลุงบินกำลังจะลง ขอบคุณครับเพื่อนๆเกษตรกรทุกท่าน ขอให้โชคดีมีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีครับ